เราอาจจะจำมันว่ามันคือโปเกมอนประจำแก๊งร็อกเก็ตแต่ว่าถ้ามันเป็นโปเกมอนทั่วๆไปแล้วมันจะมีโปรไฟล์อะไรน่าสนใจกันบ้างนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือรายการ Pokedex ครับผมวันนี้ผมจะเอาเจ้าเนียสทุกฟอร์มทุกร่างวิวัฒนาการมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับพอเอาทุกๆอย่างมารวมกันแล้วก็จะได้เจ้าเนียสทั้งหมดเนี่ยเจ็ดตัวด้วยกันซึ่งโปเกมอนเจ็ดตัวที่ผมจะคุยให้ฟังในวันนี้ก็จะประกอบไปด้วยเจ้าเนียสสี่ฟอร์มแล้วก็จะมีร่างวิวัฒนาการของพวกมันอีกสามตัวนะครับเพราะว่าเจ้าเนียสเนี่ยมันมีร่างเคียวไดแม็กซ์ของมันด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากจะมีวิวัฒนาการเป็นร่างสองก็ยังมีวิวัฒนาการร่างเคียวไดแม็กซ์ที่น่าสนใจด้วยครับต้องบอกก่อนนะครับว่าโปเกมอนที่ชื่อเนียสเนี่ยเราอาจจะเคยจำมันว่ามันเป็นโปเกมอนประจำแก๊งร็อกเก็ตแล้วก็เป็นเนียสพูดได้ซึ่งโปเกมอนที่เป็นเนียสพูดได้นั้นนะครับมันเป็นเนียสที่มี story มาจากในอนิเมะอีกทีหนึ่งนะครับผมซึ่งอันนั้นน่ะเป็น story ในอนิเมะซึ่งผมมาวางแผนว่าจะทำเหมือนกันว่าเจ้าเนียสที่พูดได้เนี่ยมันมีประเด็นที่มายังไงมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับเออแต่ว่าอันนั้นเดี๋ยวแยกไปอีกคลิปนึงเลยแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงพวกโปรไฟล์ของพวกมันนะครับว่าเนียสแต่ละตัวมีข้อมูลอะไรยังไงบ้างนะครับผมซึ่งถ้าท่านผู้ชมพร้อมกันแล้วเดี๋ยวผมพาทุกคนเข้าไปรู้จักเจ้าเนียสโปเกมอนแมวเหมียวดีกว่าครับมั่นใจว่าทาสแมวทั้งหลายจะต้องชอบเจ้าโปเกมอนเหล่านี้เป็นแน่แท้เริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับก็ต้องพูดถึงเจ้าเนียสที่เป็นร่างต้นเลยนะครับเนียสเป็นโปเกมอนแมวผีธาตุ normal ซึ่งเจ้านี่นะครับเป็นโปเกมอนประเภทแมวที่จะมีเป็นคล้ายๆเหรียญเงินเนี่ยอยู่ที่ตรงหน้าผากของมันนะครับส่วนขาและส่วนปลายหางของมันก็จะออกเป็นสีน้ำตาลนิดนึงหูมีสีดำแล้วก็มีลำตัวที่เป็นแบบสีนวลๆสีเหลืองนะครับผมปกติแล้วเนี่ยโปเกมอนตัวนี้จะเป็นโปเกมอนที่มีนิสัยชอบนอนเป็นอย่างมากเลยนะครับและมันจะนอนในช่วงตอนกลางวันเป็นพิเศษเลยครับผมตอนกลางวันนี่คือนอนได้ทั้งวันนะครับแล้วก็พอเป็นช่วงกลางคืนปุ๊บมันก็จะเริ่มออกไปเดินเล่นออกไปหากินอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะแล้วก็ช่วงเวลาที่มันจะตื่นตัวเนี่ยก็คือเป็นช่วงเย็นถึงหัวค่ำนะครับช่วงนั้นก็คือว่าเหมือนกับมันเริ่มตื่นนอนแล้วมันก็จะพร้อมที่ออกไปโลดโผนนะครับซึ่งการโลดโผนของเจ้าเนียสเนี่ยปกติแล้วในช่วงกลางคืนนะครับมันจะทำอยู่สองอย่างด้วยกันนะนั่นก็คือการออกไปหากินนะครับซึ่งของกินที่มันโปรดปรานนะก็คือพวกแบบอาหารที่เป็นแบบแนวปลานั่นเองนะนั่นคือพฤติกรรมการหากินนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงพฤติกรรมที่เป็นงานอดิเรกอีกอย่างหนึ่งของมันนะครับนั่นก็คือมันชอบออกไปหาวัตถุที่มีการส่องแสงแวววาวครับอย่างเช่นพวกแบบว่าเพชรพวกเหรียญพวกอัญมณีอะไรพวกนี้เนียสจะค่อนข้างชอบวัตถุแนวนี้นะครับซึ่งเวลาที่มันเจอมันก็จะแสดงความดีใจถ้าเกิดว่าในช่วงกลางคืนเราเดินไปที่ไหนแล้วเห็นเนียสเนี่ยมันร้องเงี้ยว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 ด้วยความดีใจเนี่ยแปลว่ามันกำลังเจอของที่มันโปรดปรานแล้วนั่นเองครับซึ่งตัวของเนียสเวลาที่เดินตอนกลางคืนก็จะมีความหลอนนิดนึงนะครับเพราะว่าดวงตาของมันจะมีการเรืองแสงออกมาด้วยอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เดินในที่มืดๆแล้วเห็นตาประกายประกายออกมาอย่างนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเจอเนียสซึ่งถ้าโชคดีก็ผ่านไปแต่ว่าถ้าโชคไม่ดีหน่อยมันอาจจะเห็นว่าเราเป็นภัยแล้วมันก็อาจจะพุ่งเข้าโจมตีเราก็ได้ครับซึ่งตัวเนียสเนี่ยครับผมพื้นฐานแล้วเนี่ยมันเป็นโปเกมอนที่ค่อนข้างรักอิสระนะครับถ้าเกิดว่าโปเกมอนเทรนเนอร์ตัวไหนจับมันไปเลี้ยงแล้วก็ทำให้มันแบบอยู่ในกรงอย่างเดียวหรือแบบว่าดูแลมันไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็จะมีความอึดอัดแล้วก็จะกลายเป็นโปเกมอนที่ไม่เชื่องนะครับถ้าเกิดว่าจะเอามันไปเลี้ยงอย่างเงี้ยก็ต้องมีการเอาใจมันเป็นอย่างดีแล้วก็ปล่อยให้มันออกไปเดินเล่นอย่างที่บอกว่า ตัวเนียสเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโปเกมอนป่าหรือจะเป็นโปเกมอนที่ถูกเทรนเนอร์จับไปแล้วนะครับมันก็ยังชอบออกไปเดินเล่นในเวลากลางคืนอยู่ดีนั่นเองครับผมแต่ถึงแม้ว่ามันจะค่อนข้างมีความอินดี้รักอิสระในแบบของมันนะครับมันก็มีความรักกับโปเกมอนเทรนเนอร์ที่เลี้ยงดูมันเป็นอย่างดีด้วยถ้าโปเกมอนเทรนเนอร์ให้ความเป็นอิสระกับมันอย่างพอเหมาะนั่นเองนะทีนี้นะครับผมตัวของเนียสจะมีร่างเคียวไดแม็กซ์ด้วยนะครับผมซึ่งร่างเคียวไดแม็กซ์ของเจ้าเนียสก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับคือเป็นโปเกมอนแมวที่มีขนาดตัวที่ยืดอย่างประหลาดเลยนะครับผมซึ่งตัวของมันเนี่ยเราจะเห็นว่าแววตาของมันก็ไม่มีแล้วแสดงถึงความคลุ้มคลั่งที่ตัวเนียสมันมีนะโดยเนียสร่างเคียวไดแม็กซ์นะครับเราจะเห็นว่าเหรียญเงินที่อยู่บริเวณหน้าผากของมันซึ่งเป็นตัวแสดงความเป็นเงินตราของตัวเนียสในร่างดั้งเดิมใช่ไหมครับแต่พอเป็นร่างเคียวไดแม็กซ์ปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีลายอะไรบางอย่างอยู่ที่บริเวณเหรียญนั้นนะครับผมซึ่งเหรียญเนี้ยนะครับคนในภูมิภาคกาล่าว่ากันว่ามันคืออักษรที่สลักถึงความลับของการแปลงร่างเคียวไดแม็กซ์ไว้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยยังไม่เคยมีใครไปถอดมาแล้วก็แกะรหัสว่ามันหมายความว่าอะไรยังไงนะเออก็สันนิษฐานกันว่าเป็นความลับของเคียวไดแม็กซ์ก็เท่านั้นเลยครับโดยตัวเนียสที่เป็นร่างเคียวไดแม็กซ์นี้นะครับตามปกติแล้วมันก็จะมองหาสิ่งที่เป็นประกายซึ่งสิ่งที่เป็นประกายในที่นี้คืออาจจะมีการส่องแสงนู่นนี่นั่นแล้วทีนี้เนี่ยพอมันเห็นของส่องแสงเหล่านั้นนะครับมันก็จะพุ่งเข้าโจมตีครับผมคราวนี้มันจะไม่ได้แบบว่าเก็บหรือเอาไปชื่นชมอะไรเงี้ยเหมือนกับที่เนียสร่างต้นมันทำแล้วนะครับซึ่งสิ่งที่ส่องประกายเนี่ยที่จริงก็ไม่ใช่แค่อัญมณีแล้วด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นแนวแนวแสงระยิบระยับจากพวกอาคารหรือพวกจากกระจกอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่ามีแสงส่องเข้ามาหาตัวเนียสที่เป็นร่างเคียวไดแม็กซ์นี้มันก็อาจจะโจมตีทำลายกำแพงหรือทำลายอาคารนั้นได้เลยทีเดียวครับทีนี้เราจะมาดู status ของเจ้าเนียสกันบ้าง status ของเจ้าเนียสก็เด่นไปที่ speed นะครับส่วนค่าอื่นก็จะออกแนวๆต่ำนิดนึงนะครับผมเออแล้วก็โจมตีป้องกันพิเศษทั้งสองอันอย่างเงี้ยก็ไม่ได้มีความโดดเด่นเลยมีค่า speed ที่สื่อถึงว่าเอ้ยความเป็นแมวเนาะอะไรเงี้ยก็อาจจะมีความรวดเร็วในการที่จะเคลื่อนไหวนั่นเองครับทีนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเนียสมันมีการวิวัฒนาการกลายเป็นร่างสองใช่ไหมครับมันก็จะกลายเป็นโปเกมอนที่มีชื่อว่าเปอร์เซียนครับผมซึ่งเปอร์เซียนเป็นโปเกมอนแมวสยามธาตุ normal ซึ่งเจ้านี่เนี่ยพอใช้ชื่อชนิดโปเกมอนว่าแมวสยามปุ๊บตอนแรกผมก็งงๆนะครับไม่ค่อยถนัดพวกเรื่องแมวสักเท่าไหร่นะเออแต่ว่าทุกคนลองไปหาดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตกันได้แมวสยามมันจะเป็นแมวที่ออกแนวๆแบบหัวสีดำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีดวงตาออกเป็นสีใสๆสีครามสีฟ้าอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งเจ้าเปอร์เซียนเนี่ยก็อ้างอิงความเป็นแมวสยามนะแต่ว่าโปรไฟล์ก็ดันระบุไปเลยว่าตัวของมันเนี่ยครับแม้ว่าจะขึ้นชื่อว่าเป็นแมวสยามแต่มันก็ไม่ใช่แมวสยามซะทีเดียวครับเพราะว่ารูปร่างของมันจะออกเป็นสีเหลืองนวลทั้งตัวเลยนั่นเองครับทีนี้เนี่ยตัวของเปอร์เซียนนะครับต้องบอกเลยว่ามันเป็นแมวที่ดูมีความน่าเกรงขามในตัวของมันนะครับลักษณะตัวของมันก็เป็นสีเหลืองนวลนะครับแล้วก็มีหูด้านนอกสีดำมีอัญมณีสีแดงอยู่ที่บริเวณหน้าผากครับซึ่งตัวของมันนะครับผมมันจะมีความยืดหยุ่นของร่างกายที่สูงมากแล้วก็กล้ามเนื้อของมันก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับแล้วก็กล้ามเนื้อมันเนี่ยแทบจะไม่มีไขมันอยู่เลยนะ การเคลื่อนที่ของมันเนี่ยมีความสง่างามและมีขนที่งดงามมาก จึงนิยมถูกโปเกมอนเทรนเนอร์เนี่ยเอาไปเลี้ยงในฐานะที่ว่าเป็นสัตว์ติดตามหรือเป็นสัตว์เลี้ยงมากกว่าที่จะเอาไปต่อสู้นะครับแต่ว่าต้องบอกว่าตัวเปอร์เซียนนะครับเป็นโปเกมอนที่มีค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงสูงมากนั่นคือแบบมันจะเป็นโปเกมอนที่แบบดูไฮโซนิดนึงอะไรเงี้ยต้องขัดสีฉวีวรรณแล้วก็ให้อาหารที่ดีเพื่อบำรุงร่างกายบำรุงขนของมันให้มีความสวยงามอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับซึ่งด้วยความไฮโซด้วยความหยิ่งยโสของมันอย่างนี้นะครับโปเกมอนเทรนเนอร์ที่จะเลี้ยงมันก็ต้องมีจิตใจที่อดทนนิดนึงนะโดยตัวเปอร์เซียนเนี่ยมันก็จะมีการวางมาดนะครับผมโดยถ้าเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ที่คุ้นกับมันอย่างเงี้ยก็สามารถเข้าถึงตัวมันได้โดยง่ายแต่ถ้าเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์คนอื่นที่ไม่ใช่เจ้าของมันอย่างเงี้ยจะเข้าถึงตัวมันก็อาจจะยากนะครับมันก็อาจจะไม่เล่นด้วยเมินเฉยแบบว่าทำเป็นไม่สนใจอย่างนี้เลยนะแล้วเราก็จะสังเกตได้ว่ามันจะมีอัญมณีอยู่ที่หน้าผากอย่างที่บอกไปใช่ไหมครับซึ่งอัญมณีอันนี้ของเปอร์เซียนนะครับต้องบอกเลยว่าพวกนักล่าอัญมณีเนี่ยก็ต้องการเยอะนะครับว่ากันว่ามีพวกนักล่าอัญมณีโดยเฉพาะอย่างเงี้ยไปล่าตัวเปอร์เซียนเพื่อที่จะเอาอัญมณีที่อยู่ที่หน้าผากของมันอย่างนี้เฉยๆเลยครับผมอารมณ์ประมาณว่าฆ่าช้างเอางานะครับแต่อันนี้เป็นแบบว่าจับเปอร์เซียนเอาอัญมณีนั่นเองนะซึ่งตัวนี้ข้อมูลผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าตัวอัญมณีพอถูกถอดออกไปจากหน้าผากของมันแล้วมันต้องไปหาอันใหม่มาหรือไม่หรือตามกลไกของมันอาจจะงอกออกมาได้หรือเปล่าอย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราดูในส่วน status ของเจ้าเปอร์เซียนนะครับผมเราจะเห็นว่าค่า speed นี่พุ่งสูงขึ้นมาเลยนะเดิมทีจากตอนที่เป็นเนียสเนี่ยก็ถือว่ามีค่า speed ที่สูงอยู่แล้วนะครับแล้วก็พอมาเป็นเปอร์เซียนปุ๊บค่า speed ขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ใช่ไหมครับแล้วก็ค่าอื่นๆเนี่ยค่อนข้างน้อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นโปเกมอนสาย sup มากกว่านะครับเล่นพวกท่าก่อกวนอย่างเงี้ยก็จะมีโอกาสได้โจมตีก่อนใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าจะให้โจมตีหวังผลเพื่อจัดการศัตรูขนาดนั้นก็อาจจะต้องใช้ท่าที่มันพลิกแพลงนิดนึงนะเออเพื่อที่จะจัดการศัตรูได้ใครมีไอเดียการเล่นเจ้าเปอร์เซียนในการแข่งขันที่เป็นเรื่องเป็นราวหน่อยอย่างนี้ก็สามารถมาแชร์กันได้นะทีนี้ต่อมาผมจะพาทุกคนมารู้จักเจ้าเนียสที่เป็นร่างอาโรล่ากันบ้างแล้วนะครับเนียสอาโรล่าเป็นโปเกมอนแมวผีธาตุมืดครับซึ่งเจ้านี่นะครับผมลักษณะลำตัวของมันก็จะโดดเด่นไปด้วยสีเทาซึ่งหนวดเนี่ยเห็นขาวๆมันก็จะมีความเป็นสีทองนะครับแล้วก็หางกับปลายเท้าปลายนิ้วของมันอย่างเงี้ยมันจะเหมือนกับเป็นสีทองทองประกายประกายนิดนึงครับผมเออแต่ว่ามองไกลๆก็สีขาวอย่างที่ว่าไปนั่นแหละครับซึ่งเดิมทีนะครับผมเจ้าเนียสที่เป็นร่างสีเนี้ยน่ะมันไม่ได้อยู่ที่พื้นที่อาโรล่านะครับเป็นปริศนาอยู่เหมือนกันนะครับว่ามันมีถิ่นกำเนิดจริงๆจริงๆเนี่ยจากภูมิภาคไหนกันแน่นะแต่ว่าที่มันโด่งดังในภูมิภาคอาโรล่าก็คือว่ามันถูกเอามาถวายแด่ราชวงศ์ของอาโรล่าเมื่อนานมาแล้วครับแล้วทีนี้เนี่ยราชวงศ์อาโรล่าเลี้ยงดูเจ้าเนียสตัวเนี้ยเป็นอย่างดีเลยนั่นเองครับผมแล้วพอเลี้ยงดูเป็นอย่างดีคือยังไงมันก็สามารถที่จะขยายพันธุ์กลายเป็นโปเกมอนชั้นนำของภูมิภาคอาโรล่ากันได้เลยทีเดียวครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะเพาะพันธุ์ง่ายนะครับแต่ว่าภูมิภาคดั้งเดิมที่อาจจะเลี้ยงเจ้าเนียสตัวเนี้ยอาจจะไม่ได้มีการเพาะพันธุ์อย่างเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนั้นมันก็เลยดูเป็นโปเกมอนทั่วๆไปในภูมิภาคอื่นนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้มีจำนวนมากแต่ว่าที่ภูมิภาคอาโรล่าเนี่ยรับประกันว่าเมื่อมีการเพาะพันธุ์โดยมนุษย์ของอาโรล่าปุ๊บมันก็จะมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างมากมายนั่นเองนะแล้วก็เมื่อกี้ที่บอกไปนะครับการที่มันเป็นโปเกมอนที่ถูกเอาไปถวายแด่ราชวงศ์ของอาโรล่าอย่างเงี้ยมันก็จะมีความไฮโซในตัวของมันนะครับซึ่งอย่างตัวเนี้ยที่เป็นร่างธรรมดาอย่างเงี้ยมันรักความอิสระใช่ไหมเออแต่ว่า ถ้าเป็นตัวเนียสที่เป็นร่างอโรล่าปุ๊บมันจะกลายเป็นโปเกมอนที่แบบว่าจุกจิกจู้จี้อยู่กับพื้นที่ของมันนะครับไม่ค่อยออกไปเที่ยวออกไปโลดแล่นขนาดนั้นโดยตัวของมันเนี่ยนิสัยจะมีความเห็นแก่ตัวแล้วก็มีความเบื่อง่ายแล้วก็มีความเฉลียวฉลาดมีไหวพริบเวลาที่มันต่อสู้อย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีชั้นเชิงนะครับส่วนใครที่จะเอามันไปเลี้ยงอย่างเงี้ยมันก็อย่างด้วยความเป็นนิสัยจุกจิกของมันนะครับบางทีเนี่ยเวลาที่เอาอาหารมาให้มันแล้วมันก็ไม่ชอบอะไรนิดอะไรหน่อยปุ๊บมันก็จะทำท่าทีไม่พอใจทันทีเลยนะครับก็ต้องมีเทรนเนอร์ที่พร้อมจะปรับตัวเข้าหามันนะเพื่อที่จะแบบว่าเลี้ยงมันให้มีคุณภาพนะครับผมแล้วก็ตัวของมันเนี่ยนอกจากจะรอประเคนอาหารจากโปเกมอนเทรนเนอร์ของมันแล้วนะครับมันยังมีความสามารถในการที่ออกไปจับปลาที่มันอยากกินได้ด้วยตัวเองด้วยครับอารมณ์ประมาณว่าเบื่อแล้วมีแต่เทรนเนอร์มาถวายอาหารขอไปจับปลาที่ฉันอยากกินหน่อยนะซึ่งเจ้าเนสร่างออโรรานะครับบอกก่อนว่าค่า status จะเท่ากับเนสที่เป็นร่างปกติเลยนั่นเองครับก็คือค่า speed เยอะสุดแล้วก็ค่าอื่นก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำอย่างที่ว่าไปนั่นเองเนาะและทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเจ้าเนียสตัวนี้มันมีการวิวัฒนาการมันก็จะกลายเป็นเปอร์เซียนร่างอาโรล่าครับซึ่งเปอร์เซียนร่างอาโรล่านี้ทุกคนก็จะเห็นเนาะว่าสีเนี่ยยังคงเป็นสีเดิมของเจ้าตัวเนียสที่เป็นร่างอาโรล่าอยู่นะแต่การเขียนโทนสีเขาจะใช้คำว่าเป็นสีฟ้าอมม่วงอ่อนนะครับนั่นหมายความว่าดูแล้วจะมีความเข้มข้นของสีขนตามตัวของมันที่เยอะขึ้นเนาะแล้วก็มันจะมีความโดดเด่นอยู่ที่อัญมณีรูปลูกปัดสีน้ำเงินที่อยู่ตรงหน้าผากนะครับพร้อมกับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนสังเกตได้เลยว่าเป็นจุดแตกต่างจากเปอร์เซียนร่างธรรมดานะนั่นก็คือใบหน้าที่อ้วนกลมของมันนั่นเองครับซึ่งใบหน้าที่อ้วนกลมนี้นะครับผมเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งของเจ้าเปอร์เซียนนั่นเองครับอารมณ์ประมาณว่าถ้าเกิดว่าโปเกมอนเทรนเนอร์เลี้ยงมันแล้วเลี้ยงดีอยู่ดีอะไรอย่างงี้มันก็จะมีใบหน้าที่อุดมสมบูรณ์แบบนี้ครับผมมีใบหน้าที่แบบอ้วนอวบอิ่มแล้วก็ความอ้วนอวบอิ่มของใบหน้าของเจ้าเปอร์เซียนร่างนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนตัวดึงดูดความมั่งคั่งดึงดูดทรัพย์อะไรพวกนี้ให้กับโปเกมอนเทรนเนอร์ของมันได้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าหน้าของตัวเปอร์เซียนเนี่ยเหมือนเป็นประตูของสุขภาพมันเลยนะถ้ามันมีใบหน้าที่อวบอิ่มแบบนี้ก็เท่ากับว่ามันมีสุขภาพร่างกายโดยองค์รวมที่ดีนั่นเองครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามาดูในส่วนของนิสัยนะครับผมนิสัยของเจ้าเปอร์เซียนร่างอาโรล่านี้นะครับค่อนข้างจะหยาบกระด้างกว่าเจ้าเปอร์เซียนร่างต้นมากๆเลยนะแล้วก็เป็นโปเกมอนที่มีความดุร้ายแล้วก็มักจะดูถูกพวกแบบศัตรูของมันพวกโปเกมอนหรือโปเกมอนเทรนเนอร์อะไรพวกนี้แล้วเวลาที่มันต่อสู้นะครับนิสัยอย่างหนึ่งในการต่อสู้ของเจ้าเปอร์เซียนตัวนี้ก็คือว่ามันชอบทรมานเหยื่อที่อ่อนแอหมายความว่าเวลาที่มันต่อสู้แล้วมันรู้ว่ามันชนะแน่ๆปุ๊บใช่ไหมครับมันก็จะทรมานเหยื่อก่อนที่จะเอาชนะแบบจริงจังนั่นเองนะแล้วก็ต้องบอกว่านิสัยเสียอีกอย่างหนึ่งเวลาต่อสู้ของเจ้าเปอร์เซียนร่างอโลล่านี้นะครับคือมันเป็นโปเกมอนที่มีนิสัยสกปรกในการต่อสู้มากเลยครับหมายความว่าเวลาต่อสู้ปุ๊บมันจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ชัยชนะเพื่อให้มันได้เปรียบศัตรูลอบโจมตีหรือโจมตีโดยที่ศัตรูไม่ทันตั้งตัวอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับพร้อมกับการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างรวดเร็วของมันนะมันก็มีลักษณะการเคลื่อนที่ที่ทำให้ศัตรูเนี่ยสับสนในการเคลื่อนไหวของมันแล้วก็ ไม่สามารถโจมตีได้ตรงเป้าแล้วก็จะโดนมันลอบโจมตีอีกทีหนึ่งนั่นเองครับตัวของเจ้าเปอร์เซียนร่างนี้นะครับผมเราจะเห็นว่า status ของมันก็มีความละม้ายคล้ายกับเปอร์เซียนเลยนะครับก็คือค่า speed สูงสุดก็เหมือนเดิมครับผมถ้าเกิดว่าเอาไปเล่นในสายพวกแบบก่อกวนอย่างเงี้ยก็น่าจะโอเคกว่าใช่ไหมครับด้วยค่า speed ที่สูงอย่างนี้แต่ถ้าพูดถึงในแง่ของการโจมตีเนี่ยเปอร์เซียนเนี่ยดูเหมือนจะเน้นไปยังการโจมตีกายภาพครับแต่ว่าถ้าเป็นร่างอโลล่าปุ๊บเนี่ยเหมือน special attack จะสูงขึ้นมาหน่อยเล่น special attack ของธาตุมืดในการโจมตีศัตรูก็น่าสนใจสำหรับเจ้าตัวนี้เหมือนกันนะครับตัวต่อมานะครับผมจะเป็นเจ้าเนียสร่างกาล่าครับเนียสร่างกาล่าเป็นโปเกมอนแมวผีธาตุเหล็กครับผมซึ่งพอบอกว่าเป็นธาตุเหล็กปุ๊บทุกคนก็จะเห็นถึงความแข็งแกร่งในตัวของมันนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความแข็งแกร่งของร่างกายของมันจะถูกบรรยายยังไงบ้างนะซึ่งตัวเจ้าเนียสร่างกาล่านี้นะครับมันเป็นโปเกมอนที่โดดเด่นด้วยเคราที่ยาวพอจะปิดลำตัวของมันได้แล้วทีนี้เหรียญที่อยู่ตรงหน้าผากนะครับของเจ้าเนียสร่างกาล่านะมันจะเป็นวงสีดำครับผมโดยที่ว่าเหรียญสีดำของมันนี้นะครับผมมันจะมีความดำเข้มไม่เท่ากันในแต่ละตัวนะยิ่งตัวไหนมีสีดำเข้มมากๆเท่ากับว่าตัวเนียสร่างกาล่าตัวนั้นนะครับมีการผ่านการต่อสู้มาเยอะผ่านสมรภูมิต่อสู้มามากมายทำให้มันมีสีดำเข้มที่มากขึ้นนั่นเองนะและสีดำเข้มที่อยู่บนเหรียญตรงหน้าผากนี้มันจะสื่อถึงอะไรบ้างนะครับมันจะสื่อถึงร่างกายของมันเนี่ยก็จะดูมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับอารมณ์ประมาณว่าถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญที่ดูแบบสีอ่อนๆปุ๊บเท่ากับว่าเนียสร่างกาล่าตัวนั้นอาจจะไม่ได้ต่อสู้เก่งอะไรมากแต่ว่าถ้าดำเข้มๆเลยอย่างเงี้ยแสดงว่าร่างกายของมันฝึกฝนมาอย่างดีแล้วด้วยจากการที่ผมได้บอกไว้แล้วว่าผ่านการต่อสู้มาอย่างยาวนานซึ่งตัวเนียสร่างกาล่าที่มันอยู่ด้วยกันเองนะครับมันก็จะมีการนับถือกันด้วยรูปแบบนี้เลยนะว่าโอ้สีเองเข้มมากเลยแสดงว่าเองเนี่ยเป็นที่น่านับถือนะมันก็จะยอมรับซึ่งกันและกันนะครับและทีนี้เนี่ยถามว่าตัวของเนียสร่างกาล่ามันกลายเป็นร่างนี้ได้ยังไงบอกก่อนว่าอันนี้จะไม่เหมือนกับเนียสร่างอโลล่าที่มันออกเป็นสีเทาๆอยู่แล้วใช่ไหมครับอันนั้นนะแต่ว่าถ้าเป็นเนียสร่างกาล่านะครับว่ากันว่ามันเกิดจากการกลายพันธุ์ของเนียสที่มีผลมาจากสภาพแวดล้อมซึ่งตัวเนี้ยมันอยู่ที่พื้นที่กาล่านะครับแล้วทีนี้เนี่ยเผ่าพันธุ์ของมันเติบโตที่ทะเลแล้วทีนี้มันก็ผ่านสภาพการต่อสู้สภาพการล่าและสภาพการถูกล่าอย่างมากมายครับผมทำให้ร่างกายของมันมีการเปลี่ยนไปแบบนี้ซึ่งคุณสมบัติของร่างกายที่เปลี่ยนไปของเจ้าเนียสร่างนี้นะครับมันก็จะมีคุณสมบัติที่แบบทำให้ร่างกายมีความแข็งดุจเหล็กกล้าทำให้มันเป็นโปเกมอนที่เป็นธาตุเหล็กสมโปรไฟล์ตั้งต้นของมันนั่นเองนะแล้วก็ต้องบอกว่าในบรรดาเนียสทั้งสามร่างนะครับร่างธรรมดาร่างอโลล่าแล้วก็ร่างกาล่านี้นะตัวร่างกาล่าเป็นเนียสที่มีความกล้าหาญที่สุดในบรรดาสามเนียสนี้เลยครับโดยปกติแล้วเนี่ยมันกล้าหาญแล้วก็มันเป็นโปเกมอนที่ก็ค่อนข้างรักการต่อสู้ด้วยซึ่งด้วยความที่มันมีความกล้าหาญมันก็จะมีความเชื่อมั่นในเชิงสายพันธุ์ของมันด้วยความที่มันรู้สึกว่าสายพันธุ์ของมันเป็นสายพันธุ์ที่เก่งนะครับเวลาที่มันมองโปเกมอนแมวรูปแบบอื่นหรือกระทั่งตัวเนียสด้วยกันเองอย่างเงี้ยถ้าเป็นเนียสฟอร์มอื่นฟอร์มอาโรล่ากับฟอร์มปกติอย่างนี้ตัวของเนียสร่างกาล่ามันก็จะมีความดูถูกอยู่นิดนึงว่าดูยังไงยังไงข้าก็เก่งกว่าแกอยู่แล้วนะอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็เราจะเห็นได้เลยว่าค่าพลังโจมตีกับค่าพลังป้องกันก็คือจะสูงโดดเลยนะครับแล้วก็ค่า speed ก็จะน้อยลงมาครับแต่โดยค่า status รวมแล้วรวมที่ สอ ร้อยเก้าสิบ เท่ากันนะครับหมายความว่าด้วยความถึกทนความแข็งแกร่งของร่างกายความหนักของร่างกายอย่างนี้หรือเปล่าก็เลยส่งผลให้ตัวเนียสกาล่าเนี่ยมันมี speed ที่ค่อนข้างน้อยแต่ด้วยความแข็งแกร่งของร่างกายทำให้มันมีการโจมตีที่ดีมีการป้องกันที่ดีอย่างนี้ค่า status ของมันก็เลยเปลี่ยนไปในทางนี้นั่นเองนะและทีนี้เนี่ยพอเจ้าเนียสร่างกาล่ามีการวิวัฒนาการมันก็จะกลายเป็นเนียคิงนั่นเองครับเนียคิงเป็นโปเกมอนไวกิ้งธาตุเหล็กครับผมซึ่งชนิดโปเกมอนเป็นไวกิ้งอย่างเงี้ยไม่แน่ใจว่าเขาจะสื่อไปในเรื่องของการผจญภัยการลุยๆของมันหรือเปล่านะครับร่างวิวัฒนาการของเนียสร่างกาล่าก็คือเจ้านี่นะครับโดยที่เราสังเกตได้ว่ามันจะมีร่างกายที่ดูเทอะทะมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะแบบส่วนขนด้านบนที่เป็นสีดำส่วนขนบริเวณข้อเท้าข้อมือที่เป็นสีดำชัดเจนนะครับแล้วก็มีเคราสีเทาอย่างนี้นะสิ่งที่อันตรายที่สุดของเจ้าเนียคิงนะครับนั่นก็คือกรงเล็บของมันนั่นเองครับกรงเล็บเนี่ยปกติแล้วเนียสหรือเปอร์เซียนทุกร่างที่เล่ามานะมันก็จะมีการใช้กรงเล็บในลักษณะของแมวข่วนอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ากรงเล็บของเจ้าเนียคิงมีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่ามันสามารถปรับกรงเล็บสามอันของมันให้ติดกันแล้วก็กลายเป็นอาวุธที่มีลักษณะคล้ายๆคมดาบนั่นเองครับเออแล้วก็ความที่มันเป็นโปเกมอนธาตุเหล็กด้วยมันก็จะมีความแข็งของเล็บที่มากกว่าเจ้าพวกแมวทั้งหมดที่ผ่านมาเลยนะแล้วนี่แหละครับถือว่าเป็นรูปแบบการโจมตีที่มันสามารถใช้เผด็จศึกศัตรูได้เป็นอย่างดีครับแล้วถ้าทุกคนสังเกตนะครับเจ้าเนี่ยเนื่องจากวิวัฒนาการมาจากเนียสเหมือนกันนะแต่ว่ามันเป็นร่างสองของเนียสที่ชื่อก็แตกต่างกันแล้วนะครับหนึ่งแล้วก็สองคือมันเป็นเนียสร่างวิวัฒนาการที่ยืนสองขาด้วยครับผมซึ่งการยืนสองขาเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการสื่อว่ามันเติบโตมาด้วยการจดจำวิถีชีวิตของพวกมนุษย์ครับผมซึ่งเป็นวิถีของมนุษย์ที่มีลักษณะการต่อสู้ที่แข็งแกร่งร่างกายของเนียสกาล่ามันก็เลยจดจำไปเลยว่าถ้ามันจะวิวัฒนาการมันก็จะขอกลายเป็นร่างสองที่ยืนสองขาแบบนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าร่างกายนี้แหละครับทำให้มันสามารถใช้การโจมตีรูปแบบที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าการเปลี่ยนเล็บเป็นคมมีดคมดาบในการโจมตีศัตรูมันก็จะสามารถโจมตีได้ถนัดกว่าแล้วก็การเคลื่อนที่ของมันโดยรวมเนี่ยมันก็จะถนัดกว่าการยืนสี่ขานั่นเองครับเพราะว่าโปเกมอนบางตัวเนี่ยแม้ว่ามันจะยืนสองขาเป็นธรรมชาตินะครับแต่ว่าบางครั้งมันก็จะเปลี่ยนรูปแบบไปยืนสี่ขาบ้างในการต่อสู้แต่ว่าเจ้าเนียคิงไม่เลยครับผมยังไงก็ตามขอยืนแบบมนุษย์ยืนแบบสองขานี้แล้วก็ต่อสู้ไปเลยจะถนัดกว่านั่นเองครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราดู status ของเนียคิงนะครับมันก็จะสอดคล้องกับร่างหนึ่งของมันเลยนะที่ว่าพอเป็นร่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เน้น speed เลยครับ speed อยู่ที่แค่ห้าสิบเองเนาะแต่ว่าค่าพลังโจมตีป้องกันหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยสิบอันนี้ถือว่าเป็นโปเกมอนที่สามารถตบหัวศัตรูได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับบวกกับการที่มันเป็นธาตุเหล็กด้วยนะครับมันก็จะมี resistance ของพวกธาตุอื่นๆที่ค่อนข้างเยอะถ้าจะโจมตีมันให้ได้ประสิทธิภาพหน่อยก็อาจจะต้องเจาะไปที่ Special Defense ของมันที่ค่อนข้างน้อยนะครับอารมณ์ประมาณว่าพ่นไฟใส่มันหรือจะยิง Focus Blast Aura Sphere ใส่มันอย่างนี้ก็น่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับเพราะว่าด้วยการต้านธาตุเยอะแล้วก็พลังป้องกันที่สูงของเจ้าเนียคิงนี้ก็อาจจะต้องมีรูปแบบการรับมือกับมันที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเจ้าเนียสทั้งเจ็ดร่างนะครับผมเออซึ่งผมบอกเลยว่าพอดู status ของมันนะเออแม้ว่าผมจะเป็นคนที่ ต่อสู้ในเกมเล่นเกมไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ว่าด้วยการที่ผมชอบแบบศึกษาพวกโปรไฟล์ของพวกมอนสเตอร์อะไรแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยพออ่านโปรไฟล์มาแล้วมันก็เออดูแล้วมี story เชิงลึกอะไรที่เราไม่ได้เห็นทั้งในอนิเมะแล้วก็ไม่ได้เห็นทั้งในเกมเนี่ยเป็นอย่างดีเลยนะครับก็ถือว่าเป็นโปเกมอนอีกสายพันธุ์หนึ่งที่มีความน่ารักน่าชังในตัวของมันแล้วก็พอมีการแยกสายพันธุ์ต่างๆนานาดูที่มาที่ไปแล้วก็เป็นโปเกมอนที่น่าสนใจกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมชอบเจ้าเนียสร่างไหนที่หยิบยกมาพูดคุยให้ฟังกันนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะที่ผมชอบที่สุดนะผมชอบเจ้าเนียคิงแล้วก็เจ้าเนียสที่เป็นร่างเคียวไดแม็กครับเพราะว่าไอ้เนียสร่างเคียวไดแม็กผมจำได้ว่าพอเป็นในเกมปุ๊บอะมันมีท่าโจมตีเคียวไดแม็กของมันที่ทำให้เราได้เงินจำนวนมากเวลาต่อสู้กับพวกเทรนเนอร์นะครับก็ถือว่าเป็นโปเกมอนตัวหนึ่งที่เอาไว้ปั๊มเงินได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับส่วนเจ้าเนียคิงผมมองว่าก็เป็นโปเกมอนสายนักรบใช่ไหมเออที่ดูมีโปรไฟล์ที่น่าเกรงขามในรูปแบบของมันนะครับก็เลยให้คะแนนว่าไอ้สองตัวนี่แหละคือเนียสร่างโปรดของผมนั่นเองนะแล้วท่านผู้ชมล่ะครับชอบเจ้าเนียสร่างไหนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์แชร์ในมุมของท่านผู้ชมกันด้วยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับรายการ Pokedex ในตอนหน้าจะเป็นโปเกมอนตัวไหนก็ต้องรอติดตามกันสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ